ในโลกเทคโนโลยีที่วิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว Poco แบรนด์ในเครือ Xiaomi ได้ทำการตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นแรกของค่าย อุปกรณ์น่าตื่นเต้นนี้มีชื่อว่า Poco Pad ที่มาพร้อมคุณสมบัติน่าประทับใจ และราคาที่แข่งขันได้ แต่อะไรกันแน่ที่ทำให้ Poco Pad แตกต่างจากแท็บเล็ตรุ่นอื่น ๆ ในตลาด เรามาดูองค์ประกอบสำคัญที่อาจส่งผลให้แท็บเล็ตรุ่นนี้กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในวงการกันเลย Poco แบรนด์ที่รู้จักกันดีในด้าน SmartPhone สเปคโหดราคาโดน ได้ทำการก้าวไปอีกขั้นโดยการเปิดตัว Poco Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกของค่าย ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความบันเทิง Poco Pad มุ่งมั่นนำเสนออุปกรณ์สารพัดประโยชน์ที่สามารถรับมือกับความต้องการของผู้ใช้ยุคดิจิตอล การเปิดตัวครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณว่า Poco พร้อมจะขยายลายผลิตภัณฑ์และสร้างรอยเท้าในตลาดแท็บเล็ต หนึ่งในจุดเด่นของ Poco Pad คือหน้าจอขนาดใหญ่ 12.1 นิ้ว ที่มาพร้อมอัตรา refresh สูงถึง 120 เฮิรตซ์ความละเอียดระดับ 2.5K และรองรับสีสันมหาศาลถึง 68,000 ล้านสี 12 บิต แท็บเล็ตเครื่องนี้พร้อมมอบประสบการณ์การรับชมขั้นสุดยอด ไม่ว่าคุณจะสตรีมวิดีโอเล่นเกม หรือทำงานสร้างสรรค์ หน้าจอของ Poco Pad ถูกออกแบบมาเพื่อให้ภาพคมชัดสุดๆ สีสันสดใส และการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหล ภายใต้เปลือกสวยงามของ Poco Pad นั้น อัดแน่นไปด้วยพลังประมวลผลจากชิปเซ็ต Snapdragon 7s Gen 2 ที่การันตีประสิทธิภาพอันลื่นไหล และการทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมแรม8 กิกะไบต์และพื้นที่เก็บข้อมูลในตัว 256 กิกะไบต์ซึ่งสามารถเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 1.5 เทราไบต์ผ่านการ์ด micro SD แท็บเล็ตเครื่องนี้มีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับเก็บแอป ไฟล์ และสื่อต่างๆ โดยขั้นเทพนี้ Poco Pad ก็พร้อมจัดการงานหนัก และมอบประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นให้กับผู้ใช้ Poco Pad มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุมหาศาล 10,000 มิลลิแอมป์ที่สัญญาว่าจะให้คุณสตรีมวิดีโอแบบต่อเนื่องได้นานสูงสุดถึง 16 ชั่วโมงเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าคุณสามารถเพลิดเพลินไปกับรายการโปรด ภาพยนตร์หรือคลิปใน YouTube โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องวิ่งไปหาที่ชาร์จ เมื่อยามจำเป็นต้องชาร์จ ระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์ในตัวแท็บเล็ตก็ทำให้กระบวนการนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย ทำให้คุณกลับมาใช้งานได้อย่างต่อเนื่องในพริบตา มาพร้อมระบบปฏิบัติการ HyperOS ที่ Xiaomi ปรับแต่งมาเป็นพิเศษบนพื้นฐานของ Android 14 โดย Poco Pad นำเสนอฟีเจอร์เฉพาะตัวหลากหลายที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การใช้งานและประสิทธิภาพการทำงานให้กับผู้ใช้ เมื่อเชื่อมต่อกับ SmartPhone ที่ใช้ HyperOS แท็บเล็ตจะสามารถแคสหน้าจอได้อย่างราบรื่น ทำให้คุณแชร์เนื้อหาระหว่างอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ลากและวางที่สะดวกใช้ รวมถึงคลิปบอร์ดร่วมกันที่ทำให้การส่งไฟล์ รูปภาพ และข้อความระหว่าง SmartPhone กับแท็บเล็ตนั้นเป็นเรื่องง่ายปอกกล้วยเลยล่ะ Poco Pad โชว์โฉมความสวยงามด้วยดีไซน์ตัวเครื่องโลหะชิ้นเดียวรูปทรง unibody ที่ไม่เพียงดูหรูหราเท่านั้น แต่ยังให้สัมผัสที่แข็งแกร่งทนทานและกระชับมือ มีให้เลือกทั้งสีเทาเรียบหรูและสีน้ำเงินสวยเก๋ แท็บเล็ตนี้บางเพียง 7.52 มิลลิเมตรและหนักแค่ 571 กรัม ทำให้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย ไม่ว่าคุณจะกำลังเดินทางไปทำงานท่องเที่ยว หรือแค่เคลื่อนย้ายภายในบ้านจากห้องหนึ่งไปอีกห้อง การออกแบบที่เฉียบบางและเบาของ Poco Pad รับรองความสะดวกสบายในการใช้งานและการพกพาที่เหนือชั้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้ Poco ยังนำเสนออุปกรณ์เสริมหลากหลายที่สามารถปลดล็อกศักยภาพการทำงานและความคิดสร้างสรรค์ของ Poco Pad เปลี่ยนให้เป็นแท็บเล็ตอเนกประสงค์อย่างแท้จริง คีย์บอร์ด Poco Pad Keyboard ช่วยให้คุณพิมพ์ได้อย่างสะดวกสบาย และมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการทำงาน ส่งอีเมล หรือแก้ไขเอกสาร ส่วนศิลปินและนักจดบันทึกจะหลงรัก stylus Poco Smart Pen ที่ให้คุณเขียนหรือวาดบนหน้าจอแท็บเล็ตได้อย่างแม่นยำและเป็นธรรมชาติ และถ้าหากคุณอยากปกป้องอุปกรณ์ขณะพกพา เคสหุ้ม Poco Pad Cover ก็นับเป็นทางเลือกที่สวยงามและใช้งานได้จริงเช่นกัน หนึ่งในจุดขายที่ดึงดูดใจที่สุดของ Poco Pad ก็คือราคาที่จับต้องได้ ด้วยโปรโมชั่น Early Bird เริ่มต้นที่เพียง 299 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่น8 GB ทับ256 GB แท็บเล็ตนี้จึงนับว่าคุ้มค่าเกินราคา แม้ในราคาปกติที่ 329 ดอลลาร์สหรัฐ Poco Pad ก็ยังคงเป็นตัวเลือกน่าสนใจเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติและสเปคระดับไฮเอนด์กลยุทธ์ด้านราคาที่คุ้มค่านี้อาจช่วยให้ Poco สามารถครองส่วนแบ่งการตลาดแท็บเล็ตได้อย่างมากมาย และดึงดูดผู้บริโภคที่คำนึงถึงงบประมาณแต่ยังคงต้องการอุปกรณ์ที่ทรงพลังและอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ นอกเหนือจากความสามารถด้านภาพที่น่าประทับใจแล้ว Poco Pad ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพเสียงเพื่อมอบประสบการณ์มัลติมีเดียที่ดื่มด่ำอีกด้วย แท็บเล็ตนี้มาพร้อมลำโพงคู่ 4 ตัวที่วางตำแหน่งไว้อย่างมีกลยุทธ์ที่มุมทั้ง 4 ทำให้มั่นใจได้ถึงการกระจายเสียงที่สมดุลและพลังเสียงเต็มอิ่ม โดยการรองรับเทคโนโลยี Dolby Atmos Poco Pad จึงมอบประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์ เหมาะสำหรับการดูหนัง ฟังเพลงสตรีมมิ่ง หรือเพลิดเพลินกับการผสมผสานระหว่างภาพ HDR และเสียง Dolby Atmos นั้นสร้างประสบการณ์ที่น่าหลงใหล และน่าดึงดูดอย่างแท้จริงสำหรับการบริโภคสื่อบันเทิง ถึงแม้ว่าแท็บเล็ตจะไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการถ่ายภาพนัก แต่ Poco Pad ก็ยังคงมอบประสิทธิภาพที่น่าพอใจสำหรับผู้ที่ต้องการบันทึกภาพถ่ายหรือวิดีโอขณะเดินทาง แท็บเล็ตรุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด 1080p ที่ 30 fps ได้ เหมาะสำหรับภาพถ่ายหรือการถ่ายวิดีโอธรรมดาทั่วไป ส่วนการใช้งานสำหรับวิดีโอคอลและเซลฟี่ Poco Pad ก็มีกล้องหน้าที่วางไว้ตรงกลาง และรองรับความละเอียด 1080p ที่ 30 fps เช่นกัน ทำให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถสื่อสารทางวิดีโอได้อย่างคมชัดและดูดี HyperOS ของ Xiaomi บน Poco Pad ยังนำเสนอฟีเจอร์ที่มุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมากมาย ทำให้การทำงานข้ามอุปกรณ์เป็นเรื่องง่ายดาย ตัวอย่างเช่นแอป Mi Canvas และ Note ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างและแก้ไขเอกสาร หรือภาพสเก็ตช์บนแท็บเล็ตแล้วซิงค์ข้อมูลเหล่านั้นให้อัปเดตบนอุปกรณ์อื่นๆ โดยอัตโนมัติ ฟังก์ชันการทำงานข้ามอุปกรณ์นี้ช่วยให้มั่นใจได้ว่าไฟล์และไอเดียสำคัญของคุณจะเข้าถึงได้ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ใดก็ตาม ถึงแม้ว่า Xiaomi จะยังไม่ได้ให้รายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับกำหนดเวลาในการอัปเดตสำหรับ Poco Pad แต่ก็คาดว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ แก้ไขบั๊กและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เนื่องจากแท็บเล็ตทำงานบน Android 14 ผู้ใช้จึงสามารถคาดหวังประสบการณ์การใช้งานที่คุ้นเคยและใช้งานง่าย พร้อมด้วยแอปพลิเคชันมากมายจากร้าน Google Play การรวมกันของการปรับแต่งจาก HyperOS และระบบปฏิบัติการ Android 14 จะช่วยให้ผู้ใช้ Poco Pad ได้รับประสบการณ์ซอฟต์แวร์ที่มั่นคงและเชื่อถือได้ การเปิดตัวของ Poco Pad นับเป็นบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นของ Poco ในการก้าวเข้าสู่ตลาดแท็บเล็ตด้วยหน้าจอ 12.1 นิ้วที่รองรับอัตรา refresh 120 Hz ชิปเซ็ตประมวลผลระดับสูง Snapdragon 7s Gen 2 แบตเตอรี่ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ที่อึดทนนาน และฟีเจอร์เพื่อการทำงานมากมายจาก HyperOS Poco Pad นำเสนอแพ็กเกจที่ครบครันสำหรับผู้ใช้ที่กำลังมองหาแท็บเล็ต Android อเนกประสงค์ในราคาที่เข้าถึงได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพที่กำลังมองหาอุปกรณ์ทำงานพกพา นักเรียนที่ต้องการแท็บเล็ตที่เป็นเพื่อนร่วมเรียนรู้ที่น่าเชื่อถือ หรือแค่ใครสักคนที่ต้องการเครื่องมือบันเทิงที่ดื่มด่ำ Poco Pad ก็มีศักยภาพที่จะตอบสนองความต้องการเหล่านั้นได้ทั้งหมด ในขณะที่ Poco ยังคงสร้างการเปลี่ยนแปลงในตลาดด้วยผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม และราคาที่จับต้องได้ Poco Pad ก็พร้อมจะสร้างผลกระทบอย่างมากในอุตสาหกรรมแท็บเล็ตเช่นกัน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ